วิดีโอชุดนี้จะเป็นการสอนวิธีถักหมวกและผ้าพันคอด้วยไหมขนแกะนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาแนะนำไหมที่ถักหมวกใบนี้ก่อนนะคะ <coughs> ไหมที่ถักนี้จะเป็นไหมลักษณะอย่างนี้นะคะเขาเรียกว่าไหมขนแกะนะไหมพวกนี้จะมีลวดลายในตัวเอง ที่ใช้นี้จะใช้แบบที่มีลวดลายในตัวเองสำหรับคนมือใหม่นะคะหรือบางคนไม่ชอบอย่างนี้จะใช้แบบเป็นสีล้วนก็ได้นะ ไหมพวกนี้จะเหมาะสำหรับถักหมวกกับผ้าพันคอเพราะเวลาถักแล้วเนี่ยนะมันจะให้ความอบอุ่นและมันจะให้ความนิ่ม นะคะมากกว่าไหมตัวอื่นๆและเหตุผลอีกประการหนึ่งก็คือว่า เราใช้ลายที่ง่ายๆนะคนที่เริ่มหัดถักใหม่ๆก็จะถักได้นะคะโดยที่ไม่เครียดนะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราเริ่มโซ่ก่อน นะคะอย่างที่สอนไปแล้ว ลืมบอกเข็มนะคะเข็มใช้เบอร์ 5/0 กับ 6/0 นะเข็ม2หัวเราจะใช้ด้านไหนก็ได้แล้วแต่ถนัดนะคะ เริ่มโซ่กัน ควักมาใช้นิ้ว โป้กับนิ้วกลางยึดไว้นะคะ พันควักหนึ่งทำโซ่นะคะ พันควักอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปล่อยแล้วก็ลูดมานะคะให้มันแน่น โซ่7นะคะ2 3 4 5 6 7แล้วก็รวบนะคะ รวบให้มันเป็นวงกลม นะคะเราได้วงกลมละ เห็นไหม ทีนี้โซ่3ค่ะ2 3นะคะ พันแล้วก็แทงลงไปใน ห่วงนี้เลยห่วงใหญ่ๆนี่เลยไม่ต้องคิดอะไรมากดึงขึ้นมาหนึ่งแล้วก็ปล่อยทีละ2นะคะเป็นขา อันนี้มันจะมองไม่เห็นเพราะด้วยลักษณะของไหมนะคะไม่ต้องคิดอะไรมากพันลงมาแล้วก็ ควักออกทีละ2นะคะ พันลงมาควักออกทีละ2ลงมาควักออกทีละ2ถ้าจะถามว่ามันในรอบวงนี้มันจะใช้เท่าไหร่ อันนี้ไม่ต้องไปนับ ทำให้มันเป็นกลมๆนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดู ทำพร้อมกันไปเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปนับให้มันปวดหัวเลย งานฝีมือเรา ประเภทแบบชิวๆอ่ะ นะคะทำคลายเครียด ฉะนั้นก็ไม่ต้องเอาอะไรที่มันเยอะๆเข้ามานะคะ แล้วเราก็ทำใช้เราเอง ถ้าเราเก่งแล้วเราจึงแบบ ทำเป็นอย่างอื่นก็ได้ เป็นอาชีพหรือรับจ้างถักหรืออะไรก็แล้วแต่เราอะนะคะ แต่อันนี้จะเน้นทำแล้วก็ใช้เองเพื่อความภาคภูมิใจของเรา เน้นสำหรับคนที่มีเวลาว่าง ไม่รู้จะทำอะไร หรือว่าเราอยากจะทำอะไรที่แบบมันเป็นฝีมือเราเอง เก็บไว้ใช้เอง มันก็เป็นความภูมิใจอีกอย่างหนึ่งนะ นะคะ ทำให้มันเป็นวงกลมอย่างนี้ ไม่ให้มันย่น หรือว่าไม่ให้มัน หุบเข้าแค่นั้นเองนะคะ อันนี้แถวที่1ได้ไหม ทำได้ไหมคะ นี่เห็นไหม มันจะสวยด้วยลายของมันเองอยู่แล้วนะ เพิ่มไปอีกหนึ่งก็ได้ มันก็จะประมาณ 17-18 ขาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ รวบแถว นี่ก็จะได้ละ นะคะ เห็นไหม ทีนี้พอเรารวบแถวแล้ว แถวที่2เราก็ต้องขึ้นเป็นโซ่3นะคะ แล้วก็ถักไปอีก ถามว่ามันกี่แถว อันนี้มันก็บอกไม่ได้อีกแหละ ที่มัน พูดผิดนะคะ ถามว่ามันกี่ขาก็บอกไม่ได้อีกแหละ เราก็ถัก ไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวนี้มันย่นเฉยๆ เหตุผลคือเราจะถักให้มันเป็นกลมๆ แผ่นกลมๆนะคะ แถวที่2เราก็ไล่ไป ถ้าคนที่แบบไม่เป็นเลย แล้วก็คิดว่า อ้าว แล้วหนูจะไปหาจุดสาระตรงไหนล่ะนะคะ ก็เอาอย่างนี้แล้วกัน ถัก ลงรูละ2ขา ก็จะได้ นะคะ ถ้าเห็นว่ามันจะเริ่มหุบเข้าแล้วนะ เราก็ถักลงไปเพิ่มขาให้มันอีก นะ เราก็จะถักวนไปอย่างนี้เรื่อยๆ นะคะ จนได้ประมาณ อันนี้นะคะ จนมันเป็นแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้ นะ สำหรับอันนี้มันจะเนี่ยนะ 1 2 3 4 5 6 แถว นะคะ จนได้ประมาณ6แถว เห็นไหม ไอ้ที่เราถักไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องคิดอะไรมาก มันจะสวยด้วยลายของมันเองอยู่แล้วนะคะ ถักไปนะจนได้ประมาณ6แถวแล้วทีนี้เราจะมาเก็บ ให้มันงุ้มเข้า นะคะจะมาบอกเทคนิคง่ายๆนะว่าอันนี้เราพอแล้วเราจะให้มันงุ้มเข้าเป็นตัวหมวกเราจะทำยังไงนะคะ ถักให้ถึง6แถวก่อนนะ1 2 3 4 5 6นะคะแล้วมาต่อกันนะคะ ทุกคนได้6แถวแล้วนะคะ คราวที่แล้วที่เราทำเนี่ยเราจะทำให้มันแบนออกโดยการใช้วิธีที่เราเพิ่มขา นะคะอย่าง ห่วงหนึ่งขาหนึ่งเนี่ยเราก็จะเพิ่มเป็น2นะคะคือจะเพิ่มให้มัน เพิ่มต้องใช้เรียกวิธีว่าเพิ่มขาว่างั้นเถอะ1ห่วงแล้วก็จะเพิ่มถักขาสัก2อีก1ห่วงเราจะเพิ่มถักขาสัก3หรืออะไรประมาณนี้เรากะเอาตามความเหมาะสมนะไม่ต้องคิดอะไรมากเพียงแต่ว่าไม่ให้มันงอไม่ให้มันงอเข้าเฉยๆให้มันแบนออกนะคะ พอมาแถวที่7พอมาแถวที่7เนี่ยเราต้องการที่จะให้มันงอเข้าแล้วนะคะแถวที่7ให้เราถัก ขา ละตัว เมื่อก่อนตอนแถวที่1 2 3 4 5 6เนี่ยเราจะถักขาละ2เราจะเพิ่มนะคะเราจะเรียกว่าวิธี เราจะเพิ่มขาให้มันแต่คราวนี้เราจะไม่เพิ่มละ เราจะกลายเป็นลดขามันเพื่อที่จะให้ มันงอเข้ามันงุ้มเข้านะคะ การ เพิ่ม ก็คือ1ขาเพิ่มเป็น2แต่วิธีลดก็คือกลับกันนะคะก็คือ2ลดเหลือ1แค่นั้นเองนะคะเอาแถวแรกก่อนแถวแรกก็คือว่า1ขาก็ใส่ไป1ขาเหมือนกัน นะคะทำแถวนี้เป็นแถวที่7นะคะอันนี้ไม่ต้องทำอะไรมากเลยพอเราทำอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะค่อยๆงุ้มเข้ามานะคะลองทำดูนะ แถวที่7ขาละ1ขาละ1ไปก่อนนะคะแถวที่8ก็ทำเหมือนกันขาละ1ขาละ1นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ทุกคนได้6แถวซึ่งเป็นแถวธรรมดานะคะโดยการขยาย โดยวิธีลงขาเพิ่มนะคะทีนี้พอแถวที่7มาเราก็ ลง ขาละตัวขาละตัวไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะเริ่ม งุ้มเข้าละนะคะแถวที่8เราก็ขาละตัวเหมือนเดิมนะคะมันก็จะเป็นลักษณะนี้ นะคะถ้าเราพออยู่ที่ตรงนี้แล้วว่าไอ้ลักษณะการงุ้มเข้าของมันเนี่ยมันพอกับศีรษะเราแล้วนะคะเราก็ถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะถักสัก อันนี้กี่แถวละ เมื่อกี้มาเริ่มแถวที่7ใช่ไหมคะที่เป็นขาละ1แถวที่8ขาละ1เราก็เริ่มถักอีกประมาณสัก5แถว นะคะ ลองถักอีก5แถวนะแล้วกลับมาดูนะคะว่างานเป็นไงบ้างนะแต่ถ้าสมมติว่ามีคนมีคำถามว่าเอ้ยทำไมของหนูมันไม่งุ้มเข้าเลยนะคะถ้าไม่งุ้มเข้าก็ไม่ต้องตกใจนะใช้วิธีอะไรรู้ไหมใช้วิธีถ้าสมมติตรงนี้มันบานออกช่วงนี้มันบานออกนะคะมันไม่งุ้มเข้าตรงนี้ก็ รวบห่วงซะจาก2ขาหนูก็ทำเป็น2ขาเป็นขาเดียว นะคะแล้วก็ ไปเรื่อยๆถ้าตรงไหนมันบานออกอยากให้มันงุ้มเข้าก็2ขาเป็นขาเดียวนะคะ ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะจนแบบ เป็นที่พอใจแล้วว่าเอ้ยเราเอาหัวเราแค่นี้นะคะเรางุ้มแค่นี้พอแล้วเราก็ถักธรรมดาไปสักประมาณ5แถวแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันนะคะว่าพอถักธรรมดาไปขาละ1ขาละ1ไป5แถวงานมันออกมาจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะทีนี้เรามาดูนะคะ ทุกคนถักเพิ่มได้5แถวแล้วใช่ไหมคะ ถ้า5แถวมันก็จะประมาณนี้นะคะถ้าเห็นว่า5แถวเป็นที่น่าพอใจแล้วนะคะก็ให้ถักขึ้นไปเรื่อยๆนะคะสำหรับหมวกตัวอย่างที่ถักให้ดูนี้จะอยู่ที่ประมาณ13แถวนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดู นะคะอันนี้13แถว ชัดไหมเดี๋ยวปรับกล้องนิดนึง นะคะอันนี้ประมาณ13แถว นะ ถ้าใครถามว่าบางคนอยากจะมีคำถามว่า ถ้าหนูจะถักมากกว่า13แถวได้ไหมได้นะคะเอาที่ความพอใจของเราว่าเราอยากได้ขอบ จริงๆแล้วเวลาถ้าถูกเป็นทั้งใบเลยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่เป็นลักษณะอย่างนี้ เวลาเราใส่เนี่ยเราจะใส่ลงไปโดยที่ไม่ต้องพับก็ได้ นะคะใส่ปิดหมดเลยใส่ปิดหูหมดเลยนะคะแต่ถ้าสมมติว่าบางคนไม่อยากใส่อย่างนี้จะใส่อย่างนี้ก็ได้พับขอบขึ้นมานะคะ ก็จะประมาณนี้ นะ ก็จะประมาณนี้อันนี้13แถวนะคะ ก็จะประมาณนี้ นะ ทีนี้ ถ้าเราได้เป็นที่น่าพอใจแล้วบางคนอาจจะถักที่13แถวหรือ15แถวอะไรมันก็แล้วแต่ลักษณะ หัวนะคะ หัวที่เราอยากจะได้ว่าเราอยากใส่อย่างนี้เราอยากจะอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ฟรีสไตล์เลย เพราะว่าเราถักเองเราอยากได้แบบไหน เราก็ทำไปนะคะ ที่ทำให้ดูนี้เป็นเพียงพื้นฐานเฉยๆนะคะ ซึ่งคนที่เริ่มถักเลยก็จะถักได้ นะ พอถึง 13 แถวหรือถึงแถวเป็นที่น่าพอใจของเราแล้วนะคะ เราก็อย่าลืมมาถักเก็บ ถักเก็บก็คือถักโซ่ธรรมดานะคะ ถักโซ่ธรรมดาเก็บขอบนะคะ พันควัก แทงลงไปควักมาหนึ่งแล้วก็ เอาออกก็เป็นโซ่ธรรมดานะคะ ถักเรื่อยๆไปจน จบแถว แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วหมวกของเรานะคะ นะคะเป็นลายง่ายๆแต่มันจะสวยด้วย ลายของไหมเองนะคะ เห็นไหมใครๆก็ทำได้ ยิ่งถ้าเป็นฝีมือเรานะ ทุกอย่างมันจะสวยไปหมดนะคะถ้าสมมติว่าใครถักแรกๆแล้วแบบ มันยังไม่สวยหรือไม่อะไรเท่าไหร่ก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลนะคะใบแรกมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละแต่ถ้าเราถักไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะความสม่ำเสมอของฝีมือเรานะคะมันก็จะ มีความชำนาญขึ้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวก็จะถักเก็บแถว ไปพร้อมๆกันนะคะ เราก็ได้หมวกแล้ว นะคะ อันนี้หมวกก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะคะ